ถ้ากินอาหารเสริมเป็นเวลานานจะสะสมในร่างกายหรือไม่
วิตามินบางชนิดที่ละลายในน้ำครับ หากเหลือจากความต้องการของร่างกายแล้ว ก็จะขับออกทางปัสสาวะไม่ทำให้ตกค้าง แต่ยังมีวิตามินบางชนิดที่ละลายในน้ำมันครับ อย่างเช่นวิตามิน เอ วิตามิน ดี วิตามิน อี วิตามิน เค ซึ่งวิตามินเหล่านี้จะสะสมในร่างกาย เพื่อช่วยปกป้องสุขภาพของเรา และหากรับประทานในปริมาณที่แนะนำแล้ว ก็จะไม่สะสมให้เกิดโทษ
อืม แล้ววิธีการกินแบบเดือนเว้นเดือนสามารถช่วยลดการสะสมได้หรือไม่คะ
วิธีการดังกล่าวครับ ไม่มีผลต่อการลดการสะสม อีกทั้งอาจจะไม่ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย เพราะวิธีการรับประทานที่เหมาะสม ก็คือควรรับประทานต่อเนื่องอย่างน้อย สาม เดือน และรับประทานตามขนาดที่แนะนำครับ
ถ้าจะเริ่มกินอาหารเสริมควรจะกินอะไรก่อนเป็นอันดับแรกคะ
การเริ่มต้นรับประทานอาหารเสริมควรจะเลือกให้เหมาะสมกับความต้องการ หรือเหมาะสมกับปัญหาสุขภาพที่ต้องการดูแลรวมไปถึงการเสริมร่างกายไม่ให้ขาดวิตามิน และควรเลือกพิจารณาผลิตภัณฑ์ที่มีความน่าเชื่อถือ รวมทั้งกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานครับ
Mega We care.